จะบอกว่านี่คือพัทยานะคะ ดูความเงียบของพัทยาค่ะ แต่ก่อนกรมที่ดินนี้ รถเยอะมากมาย และรถติด มาเรามาดูกันนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวท้องถนน ฉ่ำอุราของพัทยา มีพระสงฆ์เดินมารูปหนึ่ง สาวยาคูกำลังทำมาหากิน ฝรั่งตูดใหญ่ๆกำลังขับรถไป โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก จากซอยที่เคยคึกคัก มีนักท่องเที่ยวมากมาย กรมที่ดินเป็นอยู่ติดกับ Walking Street นะคะ โอ้โห ดูความเงียบนะคะ ข้าวมันไก่ไหหลำเจ้าดัง เชฟหมูกระทะเปิดใหม่ไม่ทันไรก็เจอโควิด มันเขาจะคิดว่าดอกโควิด แล้วสักพักหนึ่งเราก็จะถึงคอนโดตลาดไฟเบิร์ด อ่านี่ทางเข้าตรงเทสโก้โลตัส และไปอีกนิดนึง เราจะเห็นตลาดไฟเบิร์ด แต่ก่อนซึ่งมีผู้คนคึกคัก ช่วงนี้ไม่ใช่เวลาเปิดมันก็จะร้างๆประมาณนี้ แล้วดูอีกที่หนึ่ง โอ้ยตายแล้ว สามแยกนรกแตกอ่า สามแยกวัดใจ เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกนิดนึง นี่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 โฮโฮโฮ ยังมีนักท่องเที่ยวแก่ๆคนหนึ่งเดินเข้ามา เราไม่ได้ตั้งใจจะ เอ่อใบ้หวยนะคะ ห้าสี่ห้าแปด Family Mart แล้วมาขายเขาขายกล้วยกัน น่าทำเป็นกล้วยกวนแทน เพราะขายกล้วยไม่ได้เลย อืม จากซอยที่เคยคึกคัก ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลย มีแต่ปล่อยเช่านะคะ Candy Shake อ่าแต่ก่อนกำลังรุ่งโรจน์มีการต่อเติมด้วย แต่หลังมาจากโควิดมาเดอ ปิดสนิท แต่ก็ยังเปิดอยู่ และไปดูนะคะซูเปอร์ไลวิวแต่ก่อนคนจีนอยู่เยอะ แต่นี้ไม่มีอะไรเลย ตึกร้างๆบิ๊กซีเซเว่นก่อนที่จะคิดจะเปิดเนี่ยคิดว่ามีนักท่องเที่ยวจีนมากมาย แล้วก็หกเก้าโชว์ เจ็ดเก้าโชว์ที่มีนักที่ท่องเที่ยว รถบัสวันหนึ่งสิบยี่สิบสามสิบคัน ทุกวันนี้กลายเป็น ห้างร้างไปแล้วค่ะ นางสาวเบญจมาศหญิงหญิง บันเบญจมาศหญิงหญิง รายงานณถนนวันนี้ มีแต่ความว่างเปล่า เจอกันรอบหน้านะคะ วิดีโอรอบใหม่